ค่ะก็ขอสวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูอ้อนะคะครูชนะมนฝึกหัดนะคะใน รายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะวันนี้ครูอ้อจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย ค่ะเรามาดูองค์ประกอบของการพูดนะคะ มีอยู่ด้วยกันห้าข้อดังนี้ข้อที่หนึ่งผู้พูดก็คือ ผู้ที่ต้องการส่งสารถึงผู้อื่นนั่นเองนะคะ ข้อที่สองสารก็คือความคิด ความรู้สึกที่ผู้พูดต้องการสื่อออกมาให้ผู้อื่นทราบ ข้อที่สามสื่อคือถ้อยคำภาษา กริยาท่าทางหรือแม้แต่การแสดงนะคะทั้งวัจนภาษาอวัจนภาษานะคะ ข้อที่สี่ผู้ฟังก็คือผู้ที่รับสารจากสื่อของผู้พูดนะคะ และข้อห้าผล ผลก็คือการตอบสนองของผู้ฟังนะคะจากการรับสารที่สื่อมาจากผู้พูดนะคะ ทีนี้เรามาดูมารยาทนะคะมารยาทในการพูดนะคะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย หนึ่ง ใช้คำพูดสุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลนะคะให้เกียรติกับผู้ที่เราพูดด้วยนะคะ สองไม่พูดจาเยาะเย้ยถากถางดูหมิ่นเหยียดหยามนะคะเสียดสีผู้อื่นด้วยการพูดจายกตนข่มท่านนะคะก็อย่างเช่นการแสดงกิริยาท่าทางนะคะให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่าผู้ฟังทุกๆด้านนะคะอันนี้ก็ไม่สมควรเนาะ ข้อที่สามนะคะไม่ผูกขาดการพูดและความคิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะการไม่ผูกขาดการพูดก็คือไม่เอาความคิดนะคะของผู้พูดเป็นที่ตั้งนะคะ ข้อที่สี่ จะพูดค้านหรือโต้แย้งควรจะเหมาะสมกับโอกาสและมีเหตุผลเพียงพอนะคะไม่ใช้อารมณ์ การพูดต่างๆถ้าเราใช้อารมณ์ใส่กันนะคะมันก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้นะคะ ข้อที่ห้านะคะการพูดเพื่อสร้างบรรยากาศนะคะควรเป็นเรื่องที่ตลกขบขันนะคะแต่ต้องสุภาพแล้วก็ไม่หยาบโลนนะคะโดยเฉพาะถ้าเราพูดในที่ชุมชนต่อหน้าคนเยอะๆนะคะคำพูดไม่สุภาพก็จะดูน่าเกลียดนะคะ จะทำให้เราติดลบไปเลยนะคะ ข้อที่หก ไม่พูดติเตียนกล่าวนินทาต่อหน้าประชุมชนนะคะข้อที่เจ็ดพูดด้วยน้ำเสียงที่ชวนฟังก็คือไม่พูดหยาบกระด้างนะคะแข็งกระด้างเกินไปก็ไม่ดีนะคะพูดแต่ละครั้งก็ต้องมีครับมีค่าด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูนะคะมารยาทที่ไม่ควรพูดนะคะ ถ้าเราพูดออกไปแล้วผู้ฟังเขาไม่อยากฟังนะคะเขาไม่อยากตอบคำถามนะคะก็อย่างเช่นนะคะ ทำไมวันนี้คุณอ้วนจังเลยอ่ะ หรือ ทำไมหน้าซีดจังวันนี้ หรือทำไมปากห้อยจัง หรือได้ข่าวว่าเลิกกับแฟนแล้วเหรอเพิ่งคบกันไม่ถึงสองอาทิตย์นี่นา นะคะการพูดแบบนี้นะคะไม่ว่าเรานะคะหรือผู้อื่นถ้าฟังแล้วก็ไม่อยากจะตอบคำถามนะคะฟังแล้วมันก่อให้เกิดการไม่สบายใจนะคะต่อผู้ฟังเราก็ไม่สมควรที่จะพูดนะคะ ลักษณะของการพูดที่ดีนะก็จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะข้อที่หนึ่งก็คือมีเนื้อหาที่ดีนะคะเนื้อหาที่ดีก็หมายถึงการมีรายละเอียดที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะสองต้องมีวิธีการถ่ายทอดนำเสนอที่ดีนะก็อย่างเช่นนะคะมีการยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะคะมีรูปภาพประกอบนะคะ ข้อที่สามมีบุคลิกภาพที่ดีข้อนี้ก็หมายถึงว่าผู้พูดนะ ควร มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะแต่งกายสุภาพนะคะเวลายืนพูดก็ไม่เขย่งเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะไม่ทำตัวลุกลี้ลุกลนนะคะ ค่ะลักษณะของการพูดมีอยู่ด้วยกันสามแบบนะคะแบบที่หนึ่งการพูดแบบเป็นทางการ แบบที่สองการพูดแบบกึ่งทางการ แบบที่สามการพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะการพูดแบบเป็นทางการก็เช่นนะคะการกล่าวต้อนรับนะคะการกล่าวอวยพร การกล่าวให้โอวาทนะคะ การพูดแบบกึ่งทางการก็อย่างเช่นการแนะนำบุคคลในที่ประชุมนะคะ การพูดอภิปรายต่างๆข้อที่สามการพูดแบบไม่เป็นทางการก็อย่างเช่นการพูดจาในชีวิตประจำวันของคนเรานั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปครูก็จะพูดถึงการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ การพูดในโอกาสต่างๆจะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันเจ็ดข้อนะคะก็คือข้อที่หนึ่งกาละนะคะข้อที่สองเทศะ ข้อที่สามสัมพันธภาพข้อที่สี่จุดมุ่งหมายของการพูด ข้อที่ห้าโอกาส ข้อที่หกมารยาทข้อที่เจ็ดเนื้อหาของการพูดกาละก็หมายถึงเวลาเวลาที่เรา ได้รับเกียรติให้พูดนะคะให้ รับมอบหมายให้พูดนะคะอย่างเช่นพูดตอนไหนตอนเช้าตอนเที่ยงนะคะ ตอนกลางวันนะคะเทศะนะคะเทศะก็คือ เราพูดกับใครนะคะ พูดอย่างไรนะคะพูดเมื่อไหร่นะคะ สัมพันธภาพก็คือเรามีความสัมพันธ์กับผู้ที่เราพูดอย่างไรนะคะ จุดมุ่งหมายก็คือ จุดมุ่งหมายของการพูดนะคะที่เราและผู้ฟังนะคะมีจุดมุ่งหมายร่วมกันนะคะโอกาสก็คือโอกาสที่เราพูดอย่างเช่นเราพูดใน โอกาสงานมงคลสมรสงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ มารยาทก็คือมารยาทที่เราพูดออกไปนะคะพูดกับผู้อื่นนะคะเราพูดกับใครอยู่นะคะพูดต่อหน้าชุมชนนะคะพูดต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะคะเราควรทำมารยาทอย่างไรนะคะ เนื้อหานะคะเนื้อหาที่พูดออกไปนะคะ เป็นเนื้อหาแบบไหนอย่างไรนะคะ ค่ะเรามาดูการพูดอวยพรนะคะการพูดอวยพรก็คือการพูดที่แสดงความปรารถนาดีความยินดีต่อบุคคลอื่นในโอกาสที่เป็นมงคลนะคะเช่นงานมงคลสมรส งานวันคล้ายวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ค่ะ การกล่าวอวยพรก็จะมีหลักคล้ายกันนะคะอยู่ห้าข้อนะคะก็คือหนึ่งพูดอวยพรโดยคำนึงถึงบุคคลและกาลเทศะนะคะ สองผู้พูดควรแสดงกิริยาอาการอ่อนน้อมสุภาพเรียบร้อยนะคะแสดงความเคารพยกย่องให้เกียรติบุคคลที่เราอวยพร สามพูดด้วยใบหน้าที่สดชื่นยิ้มแย้ม จริงใจและพูดด้วยเสียงดังพอสมควรนะคะไม่ใช่ทำกิริยาท่าทางนะคะไม่สดชื่นหน้า นิ้วคิ้วขมวดก็เหมือนโดนบังคับนะคะ ข้อที่ห้าข้อที่สี่นะคะ ข้อความที่กล่าวอวยพรควรเป็นข้อความที่ก่อให้เกิดความปิติยินดีนะคะมีความสุขทั้งผู้ฟังและก็ผู้พูดนะคะ ข้อที่ห้าพูดด้วยถ้อยคำสุภาพนุ่มนวลมีความปรารถนาดีต่อ ผู้อื่นนะคะ ค่ะเรามาดูแนวนะคะแนวการกล่าวอวยพรนะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่าง งานมงคลสมรสนะคะถ้าสมมติเราได้รับเกียรตินะคะ ให้เป็นแขก ให้ไปกล่าวอวยพรนะคะในงานมงคลสมรสของใครคนหนึ่งนะคะเราควรมีหลักหรือมีแนวการพูดดังนี้นะคะข้อที่หนึ่งก็คือรู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้รับเชิญให้มากล่าวอวยพรนะคะสองก็คือกล่าวถึงความสัมพันธ์ของเรานะคะกับคู่สมรสนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือถ้าเรารู้จักทั้งสองฝ่ายก็พูดทั้งสองฝ่ายเลยนะคะโดยพูดถึงคุณงามความดีของคู่สมรสทั้งสองนะคะ ข้อที่สาม กล่าวแสดงความยินดีนะคะที่ทั้งสองได้สมรสกันมีความเหมาะสมนะคะเป็นคู่ครองที่เหมาะสมกันนะคะข้อที่สี่ก็คือกล่าวให้ข้อคิดในการครองเรือนนะคะข้อที่ห้าก็คือกล่าวอวยพรโดยการเชิญชวนให้ แขก ผู้มาร่วมในงานนะคะร่วมแสดงความยินดีนะคะกับแขกผู้มีเกียรตินะคะ โดยเชิญผู้แขกผู้มีเกียรติดื่มให้กับคู่สมรสนะคะ แต่ทีนี้มาดูงานวันเกิดกันบ้างนะคะว่า งานถ้าสมมติเราได้รับเกียรติให้ไปกล่าวในงานอวยพรวันเกิดนะคะ ควรจะพูดแบบไหนนะคะข้อที่หนึ่งก็คือ กล่าวถึงความสัมพันธภาพนะคะระหว่างเรากับเจ้าภาพนะคะเรามีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ สองก็คือกล่าวคุณงามความดีนะคะเกียรติคุณหรือผลงานเด่นๆของเจ้าภาพนะคะ สามกล่าวอวยพรให้เจ้าภาพมีอายุยืนนานมีความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะถ้าเป็นแขกผู้มีเกียรติที่อายุ แก่กว่าเรานะคะ เราก็อาจจะอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือหรือที่ท่านนับถือนะคะก็อย่างเช่นนะคะ ดิฉันขอน้อมนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สากลโลกนะคะที่ จงดลบันดาลให้ท่าน มีความสุขมีอายุยืนนานยิ่งยิ่งขึ้นไป ค่ะเป็นไงกันบ้างคะนักศึกษา การพูดนะคะเมื่อกี้ที่เราได้รับฟังไปนะคะครูก็หวังว่านักศึกษาจะสามารถสรุปเนื้อหานะคะการพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นมารยาทในการพูดลักษณะของการพูดการพูดในโอกาสต่างๆรวมถึงการพูดอวยพรนะคะ ค่ะวันนี้ครูก็มีแบบทดสอบให้นักศึกษาทำนะคะอยู่สิบข้อนะคะ ลองลองมาทำพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะข้อที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญของการพูด ตอบข้อไหนคะ ค่ะข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ องค์ประกอบอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์การพูดนะคะ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดเป็นการพูดแบบเป็นทางการข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องนะคะข้อนี้ตอบขอไข่นะคะพูดบรรยายให้คนรู้ ข้อที่สามนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้พูดควรเตรียมล่วงหน้าคือข้อใด ข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะการเตรียมต้นฉบับพูดนั่นเองนะคะ ค่ะข้อที่สี่ การพูดแสดงความคิดหรือการพูดลักษณะคือการพูดลักษณะใด ข้อนี้ตอบข้อไหน ค่ะข้อนี้ตอบ การพูดทักทายนะคะ ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นจุดมุ่งหมายของการพูดเพื่อหาเสียงเลือกตั้งนะคะหาเสียงเลือกตั้งใช้ข้อไหนเอ่ย ค่ะข้อนี้ตอบกอไก่นะคะเก่งมากเลยการโน้มน้าวชักจูงนะคะ ข้อที่หก การพูดเพื่อสร้างความสนิทสนมเป็นการพูดโน้มน้าวโดยอาศัยแนวปฏิบัติอย่างไร ข้อไหนดีคะ เก่งมากข้อนี้ตอบการผูกขาดผูกสัมพันธ์หรรษานะคะข้อขอไข่นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะการพูดประเภทใดจำเป็นต้องใช้ศิลปะและจิตวิทยาในการพูดสูง ข้อไหนเอ่ยข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะการพูดโฆษณานั่นเองนะคะ ข้อที่แปดนะคะการใช้ภาษาแสลงหรือคำศัพท์แสลงนิยมใช้ในการพูดประเภทใด ประเภทไหนคะ ถูกต้องนะคะการพูดโฆษณานะคะ ข้อที่เก้านะคะการใช้คำพูดในลักษณะที่เป็นเชิงคำสั่งหรือบีบบังคับนะคะจะทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกอย่างไร ตอนนี้ตอบข้อไหน รู้สึกแบบไหนคะกลัวกังวลฮึกเหิมหรือ ต่อต้าน ถูกต้องว่าข้อนี้จะเกิดความรู้สึกต่อต้าน คนเราเนี่ยถ้า ถูกคำสั่งหรือบังคับ คนเราก็จะเกิดการต่อต้าน และข้อสุดท้ายนะคะการพูดด้วยวจีสุนทรีในการพูดลักษณะใด ข้อนี้ตอบข้อไหน อ่าข้อนี้ตอบกอไก่นะคะพูดโน้มน้าวด้วยการใช้ศิลปะในการพูดนะคะ เป็นไงบ้างคะนักศึกษา ทำได้กี่ข้อเอ่ย ก็ครูก็หวังว่านะคะ นักศึกษาจะไปทบทวนเนื้อหาในเรื่องของการพูดนะคะรวมถึงทบทวนนะคะแบบทดสอบนะคะให้ขึ้นใจนะคะเพื่อที่จะนำไปใช้ในการ สอบปลายภาคหรือนะคะนำการพูดหรือมารยาทในการพูดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักศึกษา ได้นะคะก็สุดท้ายนี้ครูก็ขอทิ้งท้ายนะคะ ด้วยบทความบทความนี้นะคะ นี่เลยนะคะบทความของท่านดรเทียมโชควัฒนานะคะ ท้ายนี้ครูอ้อก็ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ